จะได้เป็น มีมีเหตุรถมั้งครับ
เออเหตุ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 มันเฉียวชนกับปุ๊บมันเถียงกันเนี่ย
ครับ
เถียงกันปุ๊บต่างคนต่างคนต่างไปเหรอก็ใช่อ่ะ
ครับแต่แต่เป็นรถสีขาวเป็น
เออรถสีขาว
ทะเบียนเป็นเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ เจ็ดเจ็ด
แต่มันวนกลับมาหาหนึ่งรอบมั้งครับ
เออวนมา ตอนมาผมผมมาครั้งแรกเนี่ยมันหมดตัน
อืมแต่แต่วนมาหา
มาเถียงกันสักกำเนี่ยมันก็แยกย้ายไปหายามบนแบบ พออยู่
อ๋อครับ
แต่มันเป็นห้อยใจห้อยไม้นะห้อยเก่า
รถรถรถของพี่โก้
ประตู รถเก้าเจ็ดเจ็ด พี่โล
ก็นะ
แต่ว่าหมวดอักษรผม
บ่บ่มันมันรักอยู่ไม่ได้คอมเมนต์นะ
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าที่มันเห็นเตียคุณไหนเข้ามา
เราเข้าไปเวียงมันนะครับกันนี่นะ
มันสุดท้ายมันไปบนหัว
ครับมันเข้าไปทางในเวียงนะครับเดี๋ยวนี้
แจ้งแจ้งละเมื่อกี้เขาแจ้งในช่องไอ้หนึ่งหนึ่งแจ้ง สกัดทัวร์หมดละ
พี่โลก เออตอนนี้แก้ไขตอนนี้ เปลี่ยนเลขทะเบียนรถเลยเป็นกระบะวีโก้สีขาว เลขทะเบียนเก้าเจ็ดเจ็ด พิษณุโลก
แต่แต่ป้ายมันเปลี่ยนได้เนาะ
ลักษณะเดียวกันรถคันเดียวกันแต่เปลี่ยนป้ายทะเบียน
คนเดียวนะครับ
อันอัน
มันอู้กันบ่เหมือน
เปลี่ยนไปนะ
เอออันนี้มาเอาดิอันอัน
อู้อู้ขับรถอย่างครับ คุยขับรถอย่างนะ
คนขับนะใส่เสื้อ วิโก้ คนขับวิโก้นะใส่เสื้อสีลายดอก แต่ผม จำทะเบียนบอกก็ได้เพราะผมกินข้าวหรอก แม่การมากินข้าวนี่เนี่ย เถียงกันนะเอ๊ะผมก็จะว่าเอ๊ะมันบอกว่าประกันรถนี่ประกันกันนี่เนาะ
เถียงเถียงอันนี้เหมือนเนาะ
มันเหมือนกันแล้วนะ แม่เกินชั่วโมงนะ
ฮะ
ผมกินข้าวอิ่มเหรอ
รถกลาง รถรุ่นกลางเก้ากลางไม้มั้งครับ
แต่มันจะเป็นรถมันจะเอารถ ทีบอยู่หลังกันหนึ่ง
เออมันมี
ไม่ได้เอ็กไม่ได้เอ็กกัน
ครับมันใส่คอกด้วยเลยใส่คอกยังเขาตัง
เป็นรถในหมอหูเนาะ
รถไหนโมโหผมโมโหรถ แกมาเถียงเนี่ย ผมกินข้าวยาเข้านั่นกินวะ
อืม
ก็ผมกินข้าวอิ่มวะ ว่าไอ้หมอประกันรถมีประกันเนาะนี่ก็
อันนั้นมัน
มันรถมีประกัน
สงสัยมันก็ว่ารถมีประกันทำไมบ่ห้องตำรวจมันก็กระเทียงกันอยู่หั่นมันก็ครับ
กันนั่นเนาะ กับ
มัน
อ่า
ผมก็เคยประสบอุบัติเหตุอยู่แน่
บอกว่าอันนี้หน้ามัน
เออ
แต่อันนี้อย่าเอาตังค์เขา
และ ไอ้รถกันนั่นรถ รถสีขาวน่ะพี่โลกน่ะหันหน้าทางไหน มึงมึงหน้าทางไหน
หันหน้าไปทางนั้นหมดเลย
มันหน้าไปพุ่นละไปพุ่นละ
ที่หมดเลย
พอรถมันวิ่งเส้นเดียวกัน
แต่ผู้รถกันนำมันจะถึงห้าร้อย
อืม
อ่า
ตอนแรกผู้นั้นจะถึงห้าร้อยผมได้ยินว่าจะถึงห้าร้อย
อืม ครับ
แต่คำนี้นั้น น้ำใจไม่มีน้ำใจอีกสักหน่อยเลยนี่รถกันวีโก้สีขาวว่าเฮ้อ
อืม
เพราะมันหลับมันจะเล่น
อ๋อ
กันเลยผู้นั้นกับเปิ้งไว้ปุ่นกะ
ทุบสัก
เพราะเราอยู่ไกลเลย
มัน พอน่าจะบอก
ได้ยินเสียง
บอกสีทะลอกปอกปกน้อยเดียวมันก้า
ครับอ๋อเขายังมีมีกันว่าไม่มีน้ำใจให้อีกสักหน่อยเลยเองอะครับ
ผมก็ยังว่าอย่างบ่ห้องประกันนี่เนาะ
เออ
แกก็คนนั้นคนนั้นแกก็เหมือนยิงเลย
ฮะ
แกก็
แกแต่ไหน
แกก็
เราเห็นไกลในเด็กก็เห็นเลย
เป็นผู้หญิงยังไงครับ
ครับ
ลักษณะผอมๆงามๆมันก็ สวยก็เลยจะได้
หมออยู่แต่มันจะเสียหลายดอกบอก หุ่นบ่ให้บ่ดีเนี่ย
อ่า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 
มาคนเดียวเนาะ
น่าจะมาคนเดียวเพราะว่าหันไปลงมาคนเดียวนี่
อ๋อ
แต่รถกันนั่น ผัวเมีย
ครับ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 
อ่า
อ๋อแสดงมีรถหลายคันนะเนี่ย
สองคัน
รถสอง
เขามาตกลงกันคือจอดจอดกันนี่คุยกันนี่ไหมครับที่เขาได้ยินเสียงนะ
ครับ
อ๋อ กินข้าวอยู่เก้าโมงฮั่น
ละ
ครับ
สิบเอ็ดโมง ห้าสิบห้า